ไม่สามารถไปสัมผัสตัวเขาได้อาจจะมีอุปกรณ์นะ ครับค้างไว้เช็คดูว่าท่าเป็นยังไงบ้างครับพลิกไหล่ซ้ายเพิ่มนี้ฟืบลงไปฟืบพี่อุ่นทำยังไงมาฟืบพี่อุ่นมาฟืบขวาก้าวขวา แล้วก็ถอยเท้าปุ๊บสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องย่างสามขุมนะครับก็ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปมานานมากก็เนื่องจากว่าไม่มีเวลานะครับตอนนี้มีเวลาว่างแล้วจึงกลับมาลงคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มฝึกมวยกันนั้นก็ต้องย้ำก่อนว่าช่องนี้นะครับไม่ได้เน้นเรื่องการฝึกมวยเพื่อจะเอาไปใช้ในการแข่งขันหรือเอาไปต่อสู้นะครับแต่ว่าเราจะมุ่งเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับมวยสำหรับเพื่อนๆหรือครูอาจารย์ที่อยากนำเอาความรู้ตรงนี้ไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับมวยไทยซึ่งตอนนี้เป็นยุคของมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งสถานศึกษาหลายๆแห่งก็มีการอยากทำโครงการเกี่ยวกับมวยไทยเอาไปแข่งขันเอาไปโชว์อะไรต่างๆนานาแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงก็ลองมาดูช่องนี้ได้นะครับถ้าหากว่าไม่มีโอกาสหรือหาคนที่มาสอนไม่ได้ก็ลองฝึกตามช่องนี้ไปนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มฝึกกันเลยครับคลิปที่ผ่านมานะครับเราเริ่มจากการยืนการเดินการจดมวยการตั้งการ์ดการใช้หมัดการใช้ศอกและการใช้เข่าเราก็เหลือการใช้เท้าหรือการเตะแต่ว่าการเตะนั้นมันค่อนข้างจะยากสักเล็กน้อยขอเก็บไว้ก่อนในคลิปนี้เราจะเริ่มจากการหลบหลีกนะครับการหลบหลีกเป็นยังไงเดี๋ยวไปฝึกกันแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมีผู้ช่วยในการสอนนะครับผู้ช่วยในการสอน2คนของเราก็คือพี่ไออุ่นน้องพอใจครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมค่ะ
เริ่มกันเลยครับการหลบหลีกในมวยไทยนะครับก็จะมีการหลบหลบหลบนะครับโยกหลบ การย่อ การย่อลอดย่อการดึงตัวหลบดึงตัว แล้วก็การฉากหลบการฉากหลบ เอาเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการหลบก่อนนะครับหลบไปทางซ้ายใช้ไหล่ขวานำลองดูนะครับมือตรงก่อนนะมือตรงก่อนนะครับ โยกไปทางซ้ายแล้วเอาไหล่ขวานำไปปุ๊บ แบบนี้นะโยกไปทางขวาใช้ไหล่ซ้ายนำไปเอ๊บ ซ้าย โยกขวาปุ๊บ ต่อไป กำมือขึ้นมา กำมือขึ้นมาโยกทางซ้ายพลิกไหล่ขวาเอามือกันแบบนี้ เอามืออยู่อย่างนี้เยี่ยมมากพอใจอย่าลืมขยับเข่าด้วยไหนพอใจลองทำดูโยกซ้ายโยกขวา พี่อุ่นโยกซ้าย โยกขวาโอเคไหล่ขวานำย่อขาขวาเอาลงนิดนึงปั๊บกลับมาตรง โยกขวาย่อขาขวาไหล่ซ้ายนำ ขึ้นมาปั๊บเร็วขึ้นซ้ายปั๊บขวา ซ้าย ขวาต่อไปลอดนะครับลอดทำแบบนี้ไม่ทำแบบนี้นะครับ no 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 ไม่ทำแบบนี้นะ ไม่เอาหัวลงนะครับย่อขาแล้วก้าวไป ก้าวย่อ ก้าวย่อโอเคไหมครับพร้อมกันทุกคน เอาแต่เท้าก่อนนะครับก้าวไปทางขวาย่อลอดพร้อมกันไปทางขวาเอ๊บ เฮ้บทีนี้ไปทางซ้ายก้าวแล้วย่อตัวขึ้นมา ไปเอ๊บ เฮ้บไปเอ๊บ กาดขึ้นมาเอาไปทางขวาก่อนนะไปเอ๊บฟืบมือตามไปลอดฟืบมือตามไปเอ๊บมือตามไปเอ๊บมือตามไปโอเคต่อไปเป็นการดึงตัวหลบดึงตัวหลบทำยังไงดึงตัวไปด้านหลังถอยเท้าด้วยนะครับถอยเท้าไปข้างหลังแบบนี้โอเค step เท้าก่อนนะทุกคนถอยเท้าไปข้างหลัง1ก้าวไปเอ๊บชึบอีกทีครับเท้าหน้าลากตามนะถอยตามนะครับไปเอ๊บ โอเคต่อไปลำตัวทำยังไงทีนี้เฉพาะตัวนะครับดึงหลบไปด้านหลังปุ๊บทีนี้คางกดลงมา ไม่ทำแบบนี้นะไม่ทำแบบนี้นะ ไม่เงยหน้านะครับก้มคางลงมาทุกคนทำพร้อมกันไปพร้อมกันนะครับดึงตัว up ชึบ อีกทีครับ up ชึบโอเคทีนี้พร้อมกับ step เท้าโอเคไหมครับเตรียมเตรียมไป up ฮึบ โอเคอีกทีนะครับไป up ฮึบต่อไปการขึ้นมาเร็ว ทุกคนการนะครับยกมือขึ้นมาเวลาดึงปึ๊บอย่างนี้มือหน้าลดลงมานิดนึงแต่ว่ากันไว้นะครับเตรียม เตรียม up ชึบ up ชึบหรือ ยกมือขึ้นกันก็ได้ถ้าอาวุธมาตรงกลางลำตัวทีนี้ยกมือขึ้นพร้อมกันนะครับพอถอยปั๊บยกมือพอถอยปั๊บยกมือพร้อมกันเตรียม up ชึบ อีกที up ชึบท่าสุดท้ายนะครับเป็นท่าฉากหลบฉากหลบคือหลบออกไปด้านข้างทำยังไงนะครับเริ่มจากเท้าถ้าเราจะหลบไปทางซ้ายก้าวซ้ายนะครับก้าวซ้ายพร้อมกันเร็วก้าวซ้าย แล้วก็หมุนเท้าขวาฉากไปด้านหลังแล้วก็ถอยอีก1 step นะครับ1ก้าวถ้าจะไปด้านนี้จะไปด้านขวาก้าวขวา แล้วก็ถอยเท้าปุ๊บเราจะไม่ทำแบบนี้นะครับดูนะเราจะไม่ทำแบบนี้ อย่างนี้เนี่ยเท้าหน้าจะไปไม่ได้หรือจะไปสมมติเราจะไปฝั่งนี้ใช่ไหม อย่างนี้มันจะไปไม่ได้มันจะหมุนไม่ได้นะครับทำยังไงทุกคนพร้อมกัน ไปทางซ้ายก้าวซ้าย พลิกขวา แล้วก็ถอย1จังหวะ ไปทางขวาก้าวขวา พลิกเท้าซ้ายแล้วก็ถอย1จังหวะทีนี้เร็วขึ้นเฉพาะเท้านะเตรียมพร้อมกันนะครับไปครับเอาพับปั๊บไป up ฮับฮับ up ฮับฮับไป up ฮับฮับโอเคทีนี้ยกมือขึ้นมาการ์ด การ์ดไปนะครับพร้อมไปทางซ้ายนะครับทางนี้นะครับพร้อมกันทุกคนไป up ฮับฮับอันนี้ครับไป up ฮับฮับเปลี่ยนการ์ดแล้วนะครับไป up ฮับฮับไป up ฮับฮับโอเคท่านี้เนี่ยสามารถเอาไปผสมกับท่าปัดได้ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมีคลิปต่อๆไปเช่นกันฉากและปัด ฉากและปัด ฉากและปัดนะครับตอนนี้เราจะมาฝึกการหลบหลีกโดยการเข้าคู่นะครับ เราสามารถฝึกได้แบบนี้พี่อุ่นมาก่อนเร็ว การหลบก่อนนะครับพี่อุ่นตั้งการ จดมวยนะครับ หลบเนี่ยให้พลิกไหล่แล้วก็เอามือไปแตะที่ไหล่พลิกไหล่มาให้จับ คุณครูสามารถฝึกนักเรียนได้แบบนี้นะครับ สมมุติว่าหลบหมัดขวาพลิกไหล่ขวามาให้จับครับปั๊บแตะไหล่แบบนี้นะครับค้างไว้เช็คดูว่าท่าเป็นยังไงบ้าง แตะไหล่แบบนี้เอากลับไป เอาแตะไหล่ปั๊บกลับมา แตะไหล่กลับมาทีนี้มาดูน้องพอใจบ้างว่าเป็นยังไงช้าเอาหมัดขวาก่อนนะพลิกไหล่มาแตะไหล่นิดเดียวกันมือปั๊บ กลับมาครับพลิกไหล่ซ้ายปึ๊บโอเคพลิกไหล่ขวาปั๊บหมัดฮุกมา ปึ๊บกาด ไหล่นี้ ปั๊บขวาตรง โอเคเอาต่อไปเป็นท่าลอดหลบลอดหลบเนี่ยสามารถเอาเชือกมามัด แล้วก็ลอดไปลอดมา แต่ถ้าไม่มีเชือกเราก็ใช้แขนหลบไปหลบมาเอาพี่อุ่นทำยังไงการมาหลบไปด้านนี้ฟืบหลบไปด้านนี้ฟืบหลบไปอีกทีฟืบ
ลอดฟืบหลบไปด้านนี้ ฟืบหลบไปฟืบพี่อุ่นทำยังไงมาฟืบพี่อุ่นมาฟืบพอใจทำยังไงฟืบพร้อมไว้พร้อมไว้โอ้
ต่อไปเป็นการดึงตัวหลบซึ่งในการหลบเนี่ยคุณครูอาจจะมีอุปกรณ์ที่นุ่มๆแบบนี้ เพราะว่าบางทีเนี่ยการสอนนักเรียนหญิงเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถไปสัมผัสตัวเขาได้อาจจะมีอุปกรณ์ที่นุ่มๆเข้ามาช่วยนะครับ ฟืบนะครับไปดึงหลบฟืบทีนี้เวลาหลบเนี่ย คุณครูอย่าไปตีแรง ให้ลูกศิษย์เราหลบไปก่อนแล้วก็ตีตามไปช้าๆดูนะครับ ให้ลูกศิษย์เห็นนะครับ เอาการไปฮับไปดึง ฟืบมาฮับ ฟืบฟืบมาฮับ ฟืบมาการมาฮับ ต่อไปเป็นการฉากหลบนะครับ ฉากหลบเนี่ยเราจะเอามือหรืออุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้เนี่ยไปแตะไหล่ ให้เอาไหล่หลบนะครับ ให้เอาไหล่หลบแล้วก็เอาเท้าไปด้วยทำยังไงมาดูกันพี่ไออุ่นเอาไหล่หลบไปดูนะครับ มือขวาก็ถอยไหล่ขวาช้าๆพี่อุ่นไหล่ขวาหลบไปฟึบเห็นไหมครับ พอฝั่งซ้ายก็เอาไหล่ซ้ายพลิกหลบไปง่ายๆนะครับดูนะครับ ฉากขวา พลิกไหล่ขวาโทษนะครับ ฉากซ้ายพลิกไหล่ขวา พลิกเอาไหล่หลบนะครับพอใจดูนะ ด้านนี้ก็เอาไหล่หลบพอใจว่ายังไงมาพร้อมพร้อมการมาไปฮึบชึบไปฮึบฮึบพี่อุ่นว่าไงฮึบไป ฮึบพอใจละฮึบฮึบไปฮึบ ฮึบระวังด้วยระวังด้วยฮึบฮึบพร้อมไว้พร้อมไว้เร็วพร้อมไว้พร้อมชึบชึบไปฮึบไปครับ ฮึบนี่ในการหลบตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ย เพื่อให้ลูกศิษย์ของเรานั้นหลบทันเนี่ยเราอาจจะยกมือนำก่อน เช่นแบบนี้ดูนะครับ การไว้เอาพร้อมพร้อม ถ้าเราไปเร็วปั๊บเนี่ยเขาอาจจะหลบไม่ทัน เราอาจจะให้สัญญาณก่อน ระวังนะระวังนะระวังนะขวาหลบ ปึ๊บยังไงครับ ดูดูดูหลบหรืออาจจะแกล้งสองครั้งซ้ำกันไปไปฮึบชึบไปอีกทีชึบอีกทีหนึ่งหัวใจระวังนะระวังนะไป ฮึบไปครับ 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอเค อันนี้ก็คือการหลบหลีกของมวยไทยนะครับ เป็นยังไงบ้าง ดูแล้วพอจะทำตามได้ไหมครับ ส่วนคลิปต่อไปนั้นอยากให้เราสอนท่าอะไร ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ ฝากติดตามช่องย่างสามขุมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันคลิปต่อไปครับ